สวัสดีครับ วันนี้ Seemim จะมาช่วยคุณในการเปลี่ยน Excel ธรรมดาให้เป็น Excel Online นะครับ เพื่อให้คุณได้สามารถ Share ข้อมูลและ Update ได้อย่าง Real Time นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันทำได้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ไปที่จุด9จุดนะครับ ไปที่ Drive ก็ได้นะครับ หรือว่าไปที่ Sheet นะครับ Sheet เนี่ยจะเป็นการสร้าง Excel Online ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเข้าให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็สังเกตว่าเราจะเห็นหน้า Excel อย่างนี้นะครับ ก็คือเราสามารถทำแล้วก็แชร์ได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาสอนให้ทุกคนเนี่ยอัปโหลดไฟล์ขึ้นเป็นไฟล์ Excel นะครับ ขึ้นบน Google Drive นะครับ แล้วก็แชร์ให้มันเป็น Excel Online นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ โอเค เข้าไปที่นี่นะครับ จุด9จุดนะครับ เข้าไปที่ Drive นะครับ จากนั้นนะครับเราคลิก New ได้เลยครับ หรือว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ หรืออัปโหลดไฟล์ก็ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมมาดูในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปแล้วไฟล์หนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เราจะอัปโหลดเพิ่มขึ้นไปอีกไฟล์หนึ่งนะครับ โอเค ไปที่ Google Sheet นะครับ วางเข้าไป เสร็จปุ๊บนะครับ โอเค เมื่อมันอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเรามีตารางอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดจากในนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าปกติถ้าเราเปิดเนี่ย ก็จะมีโปรแกรมที่เป็น Excel นะครับ เด้งขึ้นมา แต่อันเนี้ยมันจะเด้งขึ้นในเว็บเบราว์เซอร์ของเราเลย ก็คือมันจะเห็นเป็นออนไลน์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการแชร์ให้คนอื่นอย่างไรนะครับ ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วที่พูดไปนะครับ ก็คือการ get link นะครับ get link นะครับ แล้วก็ copy link นะครับ เราสามารถเอาลิงก์พวกนี้ไปแชร์ไว้ใน Line หรือว่าในอีเมลก็ได้นะครับ พอคนที่กดเข้าลิงก์นี้ปุ๊บเนี่ย อย่างเช่น ผมลองยกตัวอย่างนะครับ ผม copy ลิงก์นี้ขึ้นมา ผมเข้าไปที่ URL นะครับ ผมวางปุ๊บ มันก็จะเห็นเป็น Google Sheet นะครับ อันนี้มันจะให้เลือกว่าเราเปิดให้เปิดในไหนนะครับ ผมเลือกเป็นเปิดที่ Google Sheet แล้วกัน มันจะได้เป็นออนไลน์นะครับ ซึ่งเวลาเราแก้นะครับ เช่นเราใส่ตัวเนี้ย status อันนี้เป็นโอเค สมมุติเนาะ โอเค อันนี้เป็น not okay นะครับ เป็น ng ไป เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอื่นที่กำลังทำพร้อมอยู่กับเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามี ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีอื่นที่เพิ่มเข้ามานะครับ เห็นกันได้เรียลไทม์นะครับ ว่าใครสามารถแก้อะไรตรงไหนได้ครับ ก็อันนี้ก็จะสะดวกสำหรับคนที่ต้องใช้ ไฟล์ที่ทำงานพร้อมกันทำงานเรียลไทม์นะครับ แต่เรื่องของข้อจำกัดของมันก็คือเรื่องของสูตร บางสูตรก็ยังไม่สามารถใช้ได้ 100% นะครับ แต่เบื้องต้นอันนี้เป็นการอัปเดตข้อมูลที่เรียลไทม์อันนี้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับวันนี้ทาง Seemim IT ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ